อ่าพี่วัดขาวัน
ค่ะพี่วัดค่ะวันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์
วันร่วม
ครับ
สระบุรี
ก็ถือว่าเข้าสู่เทศกาลใช่ไหมฮะก็ไปมาแล้วนะลำปางลำพูน วันนี้เป็นการ casting หาผู้เข้าประกวดรอบสุดท้ายในการเก็บตัว
ค่ะ
ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณมอร์ฟีนนะครับว่าทุกๆ ครั้งที่แกทำอะไรอ่ะแกก็จะทำให้มีกระแส
อืม
แกจะทำให้มีคนแบบรู้สึกสนอกสนใจ แล้วดูไลฟ์ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะถึงแม้จะไม่ได้มาในช่วงบ่าย ก็จะมีความรู้สึกว่าคนเยอะ คนดูไลฟ์ประมาณ สิบเค อยู่เรื่อยๆตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นเพจเพจจังหวัดนะไม่ได้ไลฟ์ผ่านเพจหลักด้วย ก็ถือว่าคนให้ความสนใจเยอะ มีทั้งดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างก็แล้วแต่ แต่วันนี้เรามาลุ้นตอนนี้ไม่รู้ว่าหนูรัตตกลงเข้าไหมฮะ
เข้า
เข้า
เข้าเหรอ
ค่ะ
ค่ะเออ
โอ้ ผมก็แอบเชียร์แต่ว่าทุกคน
ได้เป็นตัวจริงค่ะ
<laughs> จริงเหรอ ผมผมก็แอบเชียร์อันนี้อันนี้ไม่รู้เลยนะใสๆ
พี่วัดติด ค่ะ
ค่ะ
เลย เพราะว่าคุณมอร์ฟีนเขาก็เคยปรึกษาว่าคือใจหนึ่งอยากให้ <coughs> ใจหนึ่งก็ไม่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 อาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> เพราะว่าหลายคนก็จะมาต่อต้านว่าเอออายุบ้างความสูงบ้าง <coughs> ก็เลยบอกคุณมอร์ฟีนว่า
อ่าอ่า
feel free เอ่ออะไรที่มันอาจจะล้ำกติกาบ้างอะไรบ้าง ถ้ามันอะลุ่มอล่วยกันได้ก็ลองดูนะครับ ผลสรุปเรายังไม่รู้ว่าเขาจะชนะหรือไม่ชนะ
อืม
แต่เป็นการช่วยเหลือคนให้ <coughs> มีพื้นที่มีแสงนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสในการทำอะไรอะไรต่างๆ ผมว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนอยู่แล้ว
แล้วเป็น
แสดงว่าตัวพี่วัดเองก็ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดที่
อันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวขอดูหน้างานด้วย แต่จริงๆแล้วณตอนนี้ต้องตอบได้ตามตรงว่าไม่ติด
อ่า
ไม่ติด เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อพูดกันตรงๆมีความเอ็นดูส่วนตัว
อ่า
นะแต่ถามว่าจะไปถึงไหนขึ้นอยู่กับจังหวัดเป็นผู้ตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามาตรงนี้มาแค่นี้ก็อยากบอกน้องว่า ก็ก็ดีใจเพราะว่าอย่างน้อยๆน้องต้องนึกอยู่เสมอว่าไม่ใช่ตัวตลก แล้วก็ไม่ได้ตัวที่ทำแบบเหมือนให้ใครมานั่งบูลลี่ แล้วก็ไม่ใช่เหมือนกับมานั่งเป็น set content
ค่ะ
ถามว่า content มีได้ไหม <coughs> พูดตรงๆว่าทุกอย่างมันก็อาจจะมี content ได้ เพราะว่าแน่นอนเพราะว่าคนที่อยู่ในแสงแฟลชที่มันหนักไปทาง content อยู่แล้วนะครับแต่ต้องให้น้องเข้าใจว่าเบื้องหลัง content เนี่ยเราจะต้องมีความสามารถด้วย ต่อไปนี้หนูรัฐก็เตรียมขายของเถอะ เพราะว่า พี ดี เขาขายของขนาดนั้น มันจะต้องมีการซ่อนกลยุทธ์นะฮะในการหาเงินจากหนูนะฮะเพราะฉะนั้นหนูก้าวเข้าไปแล้วหนูถอยยากมากฮะวงการนี้แกรนเข้าแล้วก็เข้าแล้วออกยากฮะ
ก็รอเพราะว่า passion เขาแรงมากในการเป็นนางงามพี่วัด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรู้ครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็เป็นเป็นคนที่มี passion ไม่เฉพาะหนูรัฐคนเดียว ผมว่าหลายคนก็สู้ตายนะฮะนับยังอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่
ยังอยู่
โอ้อยู่อยู่น่ากลัวมากนะฮะ
ค่ะ อยู่ค่ะ
น่ากลัวนี่คือยังไงอ่ะพี่วัด
ก็คือมันต้องมีคนตกรอบไงเออ
อ๋อ
เออมันก็ต้องมีคนตกรอบแล้วก็มีตัวเต็งอีกใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังอยู่นะ
อยู่
อ่า
อ่าแต่อันนี้ผมยังลืมชื่อเลยแล้วที่พูดเรื่องจริงนะเรารู้ว่าเป็นเน็ตไอดอลที่แบบแบลแบลเกรส
ค่ะ น้องเกรซ
อ่า
เน็ตไอดอลที่แบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกไหมว่า
แล้วก็มีสายนางงามก็มีอีก
ครับ
อ่า
นะฮะก็ให้คุณมอร์ฟินแกตัดสินใจเอา
แต่ว่าโจทย์ปีนี้ของเราก็คือ
เอ่อ Beauty Star แต่ว่ามันจะมีคำหรูๆ เดี๋ยวเราจะแถลงข่าววันที่ สาม กันยาเชิญนะฮะทุกท่าน
ได้ยินดีค่ะ
ได้ค่ะ
นะฮะเราจะเอ่อ เลี้ยงข้าวยาปลาปลิ้งให้เต็มที่
อ่าสามกันยา
นะฮะ เราปิดฮอ เอ็ม จี ไอ ฮอฮอใหญ่
ค่ะ
นะครับเป็นธีมสไตล์เหมือนกับเป็นงานอีเวนต์ปาร์ตี้
อ๋อ
อ่าเราเบื่อแล้วเวทงเวที เราจัดเหมือนแบบ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ปาร์ตี้กินกินคุยคุยเรื่องสาระไม่ค่อยมี
ค่ะ
มีแต่เรื่องปากท้องฮะ
อันนี้ก็คือก็คือจะพูดถึง
เป็น ประชุมเรียบร้อยแล้วเป็นคอนเซปต์เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จมาแล้วครับ แล้วก็เอ่อเตรียมงานทุกอย่างรวมถึงสปอนเซอร์
ค่ะ
แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ก็สำหรับแกรนด์ไทยแลนด์ก็เรียบร้อยนะครับ วันที่ สาม เรียนเชิญนะครับ ทุกคนนะที่เป็นสื่อมวลชน หรือเป็น <coughs> ไอดอลใดๆก็แล้วแต่ที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องความงาม เรื่องความสวยหรือเรื่องขายของเรียนเชิญครับ
จะพูดเรื่องวันที่สามจะพูด เรื่องเจ้าภาพเรื่องอะไร
เออก็เจ้าภาพก็เราก็ได้อยู่แล้วก็คือสงขลานะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านแล้วก็จะมีเปิดตัว พี ดี อย่างเป็นทางการบางคนก็หน้าใหม่นะฮะก็จะมาเดินแฟชั่นโชว์ทุกคน
อ่า อ๋อ
นะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ Road to สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะสมัครแล้วยังไม่สมัคร หรือได้ตำแหน่งแล้วหรือกำลังเก็บตัวเชิญนะครับวันที่ สาม เข้าได้ฟรีทุกคน เพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีช่องทางติดต่อแล้วก็ list ไว้เราจะมี area เฉพาะผู้เข้าประกวดนะครับให้โชว์ตัว ทุกคนจะได้ไปจอยภาพได้นะครับ
พี่ว่าค่ะ
อะไรคะคุณฮะ
เจ้าภาพมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล
เจ้าภาพอินเตอร์
ก็จริงๆวันนี้ มีมิสแกรนด์เวียดนาม final คืนนี้
ค่ะ
ซึ่งงานใหญ่มากของประเทศเขา ผมก็เลือกมา support คุณมอร์ฟีนแล้วว่ากะว่าจะไป โบโกตาก็คือโคลอมเบีย
ค่ะ
แล้วก็ไปบราซิลก็คือ final วันที่ แปด แต่ว่าเพิ่งทิ้งตั๋วเครื่องบินไป ทั้งๆที่เขาออกให้นะฮะก็ขอโทษกับโพยกันแล้วเพราะเป็นห่วงกัมพูชายังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าโอเคล่ะทุกอย่างมันเสร็จแล้ว นะครับเพียงแค่ว่าโรงแรมล่ะ เขาให้เราไปช่วยเลือกนะครับกิจกรรมว่าจะเอาตรงไหนสำหรับชุดว่ายน้ำตรงไหนสำหรับ gala dinner ตรงไหนสำหรับ press conference นะฮะและกิจกรรมรวมถึงเขาอยากจะไปต่างจังหวัด เราก็กำลังจะเดินทางไปเลือกนะครับเป็นเหมือนกับเป็น partner เป็นพี่เลี้ยงเขา เพราะเขาทำเป็นครั้งแรกครับผมก็นางงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็จะมาถึงทั้งหมดเนี่ยวันที่ สาม ตุลาคม ที่พนมเปญนะครับ มาได้late สุดไม่เกินวันที่ สี่ วันที่ ห้า ก็จะเริ่ม press conference นะครับแล้วก็จะอยู่ที่นั่นจนถึงวันที่ สิบสี่ เราก็จะบินกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพก็มีกิจกรรม ไม่กี่วันนะครับ น้อยมาก เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมาก แล้วก็จะมีพิธีเปิดที่ทำการใหม่ Headquarter นะครับในวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ผมอาจจะลืมวันนะ วันพฤหัสนะครับนะฮะตุลาคม ซึ่งจะให้ผู้เข้าประกวด Grand Inter ทุกคนเนี่ยมาร่วมพิธีในการ red carpet หน้าออฟฟิศนะฮะก็เลยคิดถึงธีมนี้ด้วยก็เลยว่าตัดสินใจว่ามา final ที่ประเทศไทยด้วยเหตุผล สอง เหตุผล
ค่ะ
ข้อ หนึ่ง คือ <coughs> เราสามารถ provide hall ของเราเนี่ยได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา เราอยากให้เป็น Grand International Day เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเปิดออฟฟิศใหม่ของเราครับผม
ดังนั้นก็
น่าจะเป็นกลางคืนใช่ไหมพี่บอส
final ก็
top สิบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่เมืองไทยจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สิบ คนนะครับก็จะเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็อยู่เมืองไทยเดินทางไปต่างจังหวัด ก็จะอยู่กับเราอีกอย่างน้อย หนึ่ง เดือนเศษๆนะครับหนึ่งเดือนเศษๆส่วนมากก็จะกลับก่อนนะฮะคริสต์มาสแต่ว่าตอนนี้ได้เตรียมห้องเอาไว้ให้น้องๆ top สิบเนี่ยอยู่จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน และได้แจ้งทางอีเมลแล้วว่าถ้าใครเข้า top สิบต้องต้องทิ้งตั๋วเครื่องบินนะครับขากลับนั้นจะต้อง delay ซึ่งถ้าเกิดใครไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ให้แจ้งล่วงหน้าครับ
ความยากง่ายมันยังไงบ้างครับพี่บอสระหว่างไทยกับกัมพูชาในการที่ต้องจัด
กัม
เอ่อ ความยากง่ายสำหรับไทยเนี่ยเราชินแล้วล่ะเพราะตอนโควิดเราหลบมาอยู่สองปีแล้ว
ค่ะ
ก็คงจะไม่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 ยากเท่าไหร่เพราะว่า production ของเราก็ค่อนข้างที่เราสบายใจเราก็จะเนรมิตไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าต่อมีการประชุมแล้วบอกโจทย์แล้วว่าปีนี้เนี่ยฮอของเราก็ขอให้มันแบบ อย่าให้เห็นซ้ำซากอย่าให้เห็นเป็นแฟลต ให้เห็นเป็นแบบรันเวย์บ้างอะไรบ้างให้มันเกิดมิติเหมือนกับกึ่งกึ่ง งานโชว์งานแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ dynamic ไปทางด้านอื่นนะครับส่วนในเมืองไทยเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้วส่วนกัมพูชาต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นงานใหม่ นะครับของเขาของ National Director นะฮะรวมถึงการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะเราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงเขานะครับผมว่ามันไม่มีอะไรยากนะครับสิ่งหนึ่งที่ยากก็คือเรื่องของวีซ่า ประเทศกัมพูชาเนี่ย แถบแอฟริกาแถบลาตินต้องขอวีซ่าเยอะมากนะซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มขอวีซ่ากันแล้วสิ่งเดียวเท่านั้นการจราจรดี Security ดีกระแสดีในประเทศเขา คนกัมพูชาชอบมิสแกรนด์นะฮะสปอนเซอร์ก็ดีอาหารอร่อย นะอยากรู้ยังไงเดี๋ยวจะเชิญไปเชิญเชิญเชิญ
โอ้
เชิญ
มีคลิปค่ะมีคลิปแล้วค่ะ
ไม่ใช่เรื่องไง มีคลิปไม่ ไม่เป็นอะไรก็ไปกัมพูชาด้วยกันแล้วก็มาใช้ทุนเปิดตึกด้วยกันด้วยนะ
เจ้าภาพทุ่มไปกี่หลักคะพี่วัดค่ะ
เออเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาก็เขาก็เยอะอยู่นะก็ถ้าเป็นเงินบาทก็หลายสิบล้าน
ค่ะ โอ
ยังโชคดีที่เขาได้เงินส่วนหนึ่งน่ะ
้
ชดเชยมาเราได้เงินส่วนหนึ่งชดเชยมาจากเมียนมาเป็นเงินสดทางเขาก็ทุเลาลงแล้วเขาก็รับแค่ครึ่งเดียว
อ๋อครับ
อ่าต้องยอมรับว่าเราอยากเป็นพี่เลี้ยงเขาสักวันหนึ่งเขาอาจจะทำเต็มฟอร์มก็ได้เพราะว่าฮอที่ทุกคนเคยเห็นก็คือเกาะเพชร
ครับ
ซึ่งได้ประมาณ สองถึงสามพัน ที่นั่งเนี่ย เต็มตลอดทั้งปีจนถึงสิ้นปีใจเขาก็บอกว่าเขาจะเอาทั้งหมดให้ final เลยได้ไหมเขาจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาได้ขายสปอนเซอร์เขาได้ได้แบบเฮ้ยหน้ามีหน้ามีตาแต่แบบมันไม่ได้ฮอ เขาจะให้ไปสนามกีฬาถูกต้องถ้าไม่รู้ว่าเขาบอกไป outdoor ได้ไหมที่เขาชกมวยกันก่อนนะมวยไทยมวยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราบอกไม่เอาเพราะว่าเรากลัวเกิดนะคุณไม่ไปขึ้นมาฝนมันตกก็ไม่มีใครปักตะไคร้กันอีกนะมันก็ลำบากอีก
ครับผม
คือเราข้อหนึ่งคือฝนนะมันอาจจะไม่ตกหรอกฤดูกาลไม่แน่นะตุลาอาจจะยังตกก็ได้เพราะกันยายังตก
ค่ะ
แต่สำคัญคือลมแรง พอลมแรงปั๊บนางงามจะไม่สวย
ก็คือเราจะไม่เสี่ยงเอาดอ
เราจะไม่ safe ดีกว่าเพราะว่าเราต้องการทำ production
ค่ะ
วัน final ของเราคือเน้น production เพราะฉะนั้นขอ fix แสง fix มุม fix วิธีการให้มันแม่นๆแล้วถ้ามีโอกาสก็อาจจะกลับไปก็ได้ในวันข้างหน้าครับ
อันนี้คือทั้งรอบ prelim และ final จัดที่นู่นใช่ไหมแล้วรอบนี้ก็จัด
เอ่อรอบที่จัดที่นู่นนะฮะมีรอบ รอบชุดว่ายน้ำ นะฮะรอบ gala dinner แล้วก็ press conference แล้วเขากำลังจะทำชุดเหมือนประมาณว่าชาติพันธุ์นะ
อ่า
ก็คือชุดกัมพูชาให้กับนางงามทุกประเทศ
ค่ะ
ได้ใส่เดิน
โอ้
ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งกำลังตกลงกันว่า ถ้าอย่างนั้นจะต้องรีบทำเพราะว่าต้องมี fitting อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนางงามมาถึงต้อง fitting และของเราเนี่ยหลักๆเลยเรามีแค่สามรอบชุดประจำชาติ prelim แล้วก็ final ครับ
จะนี้จะมีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมไหม
พี่วัดกลัวไหมฮะเรื่องการเคลมการ
ไม่น่าครับผมว่า
การเคลมดรา
อะไร
ปล่อยเอาจริงๆนะ
ม่า
วอนคนไทย เราอย่าไปต่อล้อต่อเถียงไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามทุกคนเขาจะคิดอะไรก็ปล่อยเขาแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเส้นบางๆ เขาก็อาจจะรู้สึกบางทีเราก็อาจจะรู้สึกมันไม่มีใครผิดใครถูกแต่สิ่งที่ถูกก็คือรักษาบรรยากาศให้มันแบบ เป็นบรรยากาศที่เป็นเรื่อง entertainment นะไม่ใช่เป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ
<laughs> หรือเป็นสังคมศึกษานะฮะกรุณาอย่าเข้าวกเข้าสมุดเล่มนั้น
เออ
ให้ไป entertain
entertain จะจอยสนุกสนานไป
ให้ entertain joy ๆใครเขาจะพูดมันไม่ได้หมายความว่าคนทั้งประเทศพูด
ค่ะ
นะฮะมันหมายถึงคนบางคนพูดคนไทยก็ใช่หยอกคนไทยก็พูดก็วอนคนกัมพูชาถ้าเกิดเข้าใจอย่าไปสนใจคนไทยบางคนที่พูดมันเป็นบางคนเราอยู่ด้วยกันผมว่ามันมันยากในการแบ่งอ่ะ มันยากมากกับการที่จะแบ่งว่าฉันคือใครและอันนี้คือของฉันอันนี้คือของคุณยังไงก็วอนด้วยแล้วกันนะครับ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งพี่วัด
ครับ
นางงาม
นางงามล่าสุด
นางงามเรางานเข้า
อะไร
อดีตนางงามของมิสแกรนด์ปีที่แล้วได้มี
อดีต
ใครอะ
การเหมือนแบบว่า
แปลงร่ำไม่รู้เรื่องเลยคือ
ได้มีการเหมือนแบบว่าอัดคลิปเชิญชวนให้ให้เล่นเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโห
เรื่องใหญ่อยู่
ถ้าเกิดเป็นเรื่องความผิดทางกฎหมายนะครับยาเสพติดเว็บพนันอะไรพวกเนี้ย ทางผมแบบไม่สนใจแล้วก็แบบโกรธอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยปกติคือแอนตี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมไม่มีความคิดเห็นจริงๆเอาจริงๆผมยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดด้วยซ้ำแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ดำเนินการตามกฎหมายได้เต็มที่
อ่า อ่า
ถ้าเกิดใครยังเกี่ยวข้องกับองค์กรแกรนก็ขอให้ ยุติให้หมดนะครับถ้ายังมีพันธะอยู่กับใครหรือใครยังเกี่ยวข้องหรือพี่เลี้ยงคนไหนยังเกี่ยวข้องหรือยังเกี่ยวข้องกับคนที่ยังทำงานกับเราก็ขอให้ยุติให้หมดดีที่สุดครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ กฎหมายแล้วก็คนไทยยอมรับไม่ได้ครับถ้ามันเกิดขึ้นมันคือคือเสียหายครับ
อย่างนี้ในกรณีถ้าเกิดสมมติน้องอยากจะกลับมาประกวดนะคะพี่วัด
โอ้ไม่รับครับ
ก็คือไม่เอาไม่เอา
ไม่รับอยู่แล้วฮะเอ่อ คดีแรงๆอย่างเช่นพวกยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยที่นี่แอนตี้มากนะฮะแล้วก็ลักษณะเนี้ยถ้าเป็นเว็บพนันเถื่อนนะเอาจริงๆขำๆอ่ะ แทงหวยรวยโปเนี่ยยังไม่ว่านะห้าบาทเจ็ดบาทมันเป็นแบบสนุกสนานอย่างเงี้ยเราไม่โกรธแต่ถ้าชักชวนคนน่ะ
อ่า
หรือโปรโมทให้คนมาหรือเป็นส่วนหนึ่งของแชร์เถื่อนเว็บพนันการลงทุนนะครับแล้วเป็นคน พี อาร์ เนี่ยไม่ได้เพราะว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ จริงๆแล้วทุกคนมี follower เยอะอยู่แล้ว มิสแกรนด์ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะฮะ ฝากไว้เลยว่าทุกคนก็อยากเข้ามาหาเราอาจจะให้เราหมื่นสองหมื่นนะครับเห็น follower เราประมาณ แปดหมื่น แสนสองแสนแล้วก็ให้เราโพสให้เรา story ใจแข็งเข้าไว้ถ้าจับไม่ได้อะมันก็คือฟลุกแต่ถ้าจับได้มันก็คือฟุกแล้วจบชีวิตเลย
ต้องอย่างนี้ต้องสั่งพี่พีพีดีเขาจบ
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปดูขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดการให้ขั้นเด็ดขาดภายในวันพรุ่งนี้ครับ ไม่ไม่ก็คืนนี้เลยก็ได้ครับ
โอ้โห
จริงๆครับเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งครับ
ไวมาก ได้
เห็นแต่ไวๆแต่ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดไหนเพราะยังไม่ได้อ่านรายละเอียดครับผมโอเคเนาะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ มีมีข่าวแว่วมาว่าชาล็อตจะมาลงประกวดอันนี้จริงไหมคะ
เอา
ยังไงพี่วัด
<laughs> เออ ก็ก็ยอมรับว่าน้องพูดนะ
อ่า
ผมมาเป็นคนพูดตรงผมจะไม่แบ๊วใส่น้องพูดว่า น้องยังไม่ที่สุดของการได้ตำแหน่ง
อ่า
เพราะน้องอ่ะอยากได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือตำแหน่งที่ดีกว่านี้ น้องก็บอกว่ามันจะดีไหมบอสเราก็เลยบอกว่าก็คิดให้ดีเพราะว่าหนึ่งคือเราได้เปรียบคนอื่นเยอะมาก นะฮะซึ่งมาประกวดเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่าโอกาสที่ ที่เขาจะอยู่บนบนมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแฟนคลับเขาแน่น
ค่ะ
อืม
แล้วก็บารมีเขาก็เยอะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถามว่ามันจะที่หนึ่งเลยไหมถ้าเกิดมันพลาดที่สองมาต้องยอมรับนะ
อ่า
สมมุติมีใครบอกหูใหญ่กว่าอิงฟ้าหรือเท่าอิงฟ้าโผล่ขึ้นมาในปีเดียวกัน มันก็คว่ำได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็บอกเขาแล้วให้เขาตัดสินใจซึ่งน้องน่าจะตัดสินใจหลังคอนเสิร์ต
โอ้
อ่
นะฮะ
เห็นว่าเป็นจังหวัด
า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังประโยคสุดท้ายในคอนเสิร์ตละกัน
ภาคใต้
โอ้
อ่
เออ
โหพี่วัด
า
เห็น
โอ้
รอ
ว่าเป็นจังหวัดทางภาคใต้ไหมคะ
โห
อะไรนะฮะ
เห็นว่าเป็นจังหวัดทางภาคใต้ไหม
รู้เลยหมดทุกเรื่อง
โอ้
มาสัมภาษณ์เองไหมฮะมีพื้นที่อยู่นะฮะ
แสดงว่ามีอยู่จริง
อ่า
แสดงว่ามีอยู่จริง
เขาเขาก็พูดอยู่ครับอ่าผมผมผมแฟร์เพราะว่ากฎกติกาก็คือ
ค่ะ
ใครต่ำใครยังไม่ได้ที่หนึ่งมาได้ใหม่
ค่ะ
แต่ว่าน้องเองน้องก็เป็นคนที่มีงานนะครับแล้วก็ งานก็พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาก็ก็ต้องลงทุนเบรกตัวเองแล้วเราก็ต้องคืนสัญญาชั่วขณะ
อ่า
เพราะต้องให้ทางจังสมมุติถ้าเขาไปประกวดจังหวัดก็ต้องให้ทางจังหวัดเขาทำมาหากิน
อืม
ถูกไหมฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะแล้วถ้ากลับเข้ามาได้เราก็เริ่มสัญญากันใหม่
ถ้าแบบนี้ถ้าน้องประกาศว่าจะลงจริงๆแล้วถึงคู่แข่งจะแบบถอยหลังไหมครับพี่ณ
ครับผม
เออ
วัฒน์คะ
ต้องถามคู่แข่ง <laughs> เหรอฮะได้ข่าวว่าบางคนแรงกว่าชาล็อตก็จะลงนะ
นัก
อ๋อ
มัน ใครนะพี่วัด
เอางี้แล้วกันผมเตือนนะ
ค่ะ
จะลงที่ไหนก็ดูภาคให้ดี
อ่า
ผมว่าภาคเนี่ยเป็นปัญหานะฮะ
ต้อง
เพราะฉะนั้นคุณต้องสืบให้ดีว่าใครจะลงอีสาน
เออ
ใครลงเหนือแล้วหรือใครจะลงเหนืออีก
อ่า เออ
หรือใครจะลงใต้แล้วภาคกลางมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ไหมคุณก็ลองเสียบให้ดีตอนนี้ถ้าคุณเสียบผิดภาคอ่ะคุณจะเป๋เลยนะฮะแล้วมันจะฟื้นยากมากนะพรุ่งนี้เราจะได้อีกสองคน
อ่ะ
สองคนนี้เขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะล้มช้างอยู่เหมือนกัน
โอ้ โห
ก็ลองดูนะครับว่าเขาจะล้มช้างหรือช้างล้มใส่
โอ้โห อ่า
<laughs> โอเคนะ
บอสค่ะเรื่องยูว่าโฟนอีกเรื่อง
วันนี้ต้องเจอกัน
วันนี้ต้องวันนี้ต้องเจอ
ก็เมื่อกี้เจอผ่านๆยังไม่ได้คุยอะไรกันครับอันนี้จริงๆ
ถ้าน้อง
คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับน้องแล้วล่ะเห็นน้องก็แบบ ก็ก็ก็คือเฉยๆนะฮะที่โกรธที่โมโหก็คือโกรธแล้วก็บริษัทเขาก็ทำตามหน้าที่เขาต้องต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเวทีนี้ ในทุกๆมิติ นะฮะของการสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เราไม่ยุ่งเลย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องพูดไปมันก็เลยทำให้รู้สึกเราเราลำบากใจแล้วก็คนในองค์กรที่รักองค์กรก็ลำบากใจ
แต่ว่าในวันนี้
นะครับก็ขอให้เป็นบทเรียนกับทุกๆคนว่าอย่างยูเฟิร์นที่ทำเนี่ยคนอื่นอย่าทำเด็ดขาด
แต่ตัวน้องเขาก็
นะ ก็คงรู้สึกผิดบ้างครับแต่เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ผ่านมาเฉยๆก็ได้ยกมือไหว้กัน
สำนึกผิด
ครับผม
แต่ณวันนี้เราก็ใจเย็นพอเย็นๆลงบ้างแล้ว
ใจเย็นนะแต่ว่า แต่ว่าโอ้โหพอพอแบบพอแบบถ่าย TikTok แล้วเกิดมันมันโผล่ขึ้นมามันชอบโผล่มันแกล้งอ่ะมันโผล่ขึ้นมาปั๊บแล้วมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราหงุดหงิดรีบรีบปัดผ่านปัดผ่านปัดผ่านเพราะว่าเรารักบริษัทเราเรารักคอนเทนต์การประกวดของเราเรารักในการสรรหาเราเก็บตัวโรงแรมตั้งเดือนหนึ่งเสร็จๆนอนกินอยู่ด้วยกันเพื่อเราจะค้นน่ะ เราไม่ได้แบบเอาแค่จอยๆอ่ะ
ค่ะ
ถ้าจอยสมัครเช้าเย็นประกวดเลยจบนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็น้องก็ก็คงจะรู้สึกตัวครับขอบคุณนะครับ
ซึ่งเรา ผ่านไปแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่วัดขอบคุณค่ะ
พี่วัดค่ะพี่วัดถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ